ท่านสาธุชนมุตธบริษัทหลายสำหรับวันนี้ไดโปรดตั้งใจรับฟังในกายานุสติกายะตานุสติกรรมฐานคำว่ากายะตานุสติกรรมฐานนี้แปลว่านึกถึงกายเป็นอารมณ์เื่อการนึกถึงกายนี้ความจริงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำให้น,นึกถึงอาการนังสามิบสองประการในการผมขนแลบฟันหนังเนื้อเป็นต้นแต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะพิจรารณากันตามนั้นจริงๆบ,บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเก็นว่าจะช้าเกินไปตั้งนี้เพร,ร่อไรก็พรูว่าอาการสามสิบสองมีอะไรบ้าง มีผมมีขนมีเล็บมีฟันหนึ่งมีหนังมีเนื้อมีกระดูกมีตับมีไตมีไส้มีปลอดแห้งเหมาห้นเก่าจาระปัสสะถ้าเรานั่งไล่เบี้ยกันแบบนั้นผลจะเกิดน้อยเต็มทีตอนนี้เพราะอะไรเพราะเวลาที่จะนั่งไล่กันมันยากมันเสียเวลาเปล่าเราก็รวบรัด เอาตามคำแนะนำเขงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่ทรงแนะนำบอกว่าร่างกายนี้มันสกปรกมันมีสภาพไม่สะอาดลองนั่งนึกดูที่บรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ความจริงสิ่งที่เราสนใจไม่มีอะไรเกินไปกว่าร่างกาย ร่างกายเป็นสิ่งที่ร,รักมากรักกว่าทุกอย่างเครื่องประดับในบ้านทั้งหมดที่เราคิดว่าสวยแต่เราก็รักไม่เท่าร่างกายของเรา <c oughs> ผิวจะขาวผิวจะดำผิวจะเหลืองผิวจะเขียวยังไงก็ตามเราก็ยังปลนเปลือร่างกายของเรายิ่งกว่าปลนเปลือสรรพวัตถุทั้งหลายเหล่าอื่น เป็นนันว่าร่างกายเป็นที่รักเรารักร่างกายเขาเรามากที่รักก็คงคิดว่ามันจะดีแล้วนี้นอกจะร่างกายเขาเรานี่แล้วก็ย่องไปรักร่างกายเขาบุคคนอื่นขเขาอีกความรักในร่างกายของบุกคลอื่นนี่เป็นพิษเป็นภัยมากบางทีถึงกับฆ่ากันตายก็มีบางทีถึงแต่กับความสามัคคีซึ่งกันและกันก็มี ได้ความรักรักอย่างปกติมีขึ้นไม่เป็นพิษเป็นภยัยถ้ามีความรักปรารถนาในร่างกายขึ้นมีขึ้นมาเมื่อไรเมื่อนั้นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพิษภัยใหญ่มันปรากฏทันทีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าอยากเจะได้กายขโมยคนอื่นมาประคับประคองทั้งก็เพราะว่าเราคิดว่ามันสวยนี่ ท้อสวยเราก็ชอบดีไม่ดีบางทีผิวเขาไม่สวยสดทรงไม่ดีแต่ยิ้มดีๆเราก็ชอบบางคราวไม่ยิ้มแต่ว่าพูดเป็นที่ถูกใจเราก็ชอบแล่บางรายไม่อย่างนั้นแค่เขาให้กำลังอะไรสักนิดหน่อยเป็นของกำนันก็ชอบชอบถึงกับการหัวลหลงไหลไฝ่ฝันทำลายความดีขนองตนเองก็มีมาก ตีเป็นอย่างนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระาคาจ้ากล่าวว่าเพราะอาศัยความรู้ไม่จริงคำว่ารู้ไม่จริงก็เพราะอะไรเพราะไอการสิ่งที่เราต้องการนะเราต้องการความมั่นคงเราต้องการทรงความทรงตัวเราต้องการคนสวยเราก็นึกว่าจะสวยตลอดการตลอดสมัย ก็ไดนี้คิดว่าคนจะแก่ลงไปร่างกายจะทรุดโทรมลงไปไม่มีสาหรับเราในเวลานั้นความรู้สึกมันต้องเกิวการอย่างเดียวคิดว่าจะทรงอยู่ในสภาพนั้นตลอดเวลาในความดีความนิ่มนวลการเอา,เอาใจการอาวันล้อมในความอ่อนหวานด้วยจริยาหรือวาจาคนดี อาการอย่างนี้เราก็คิดอีกั่นแหละว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดการตลอดสมัยแล้วความจริงเป็นยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราหาความจริงกันคนที่เวลาจะแต่งงานกันในบรรดาท่านพุทธบริษัทชอบจริงๆเลือกจริงๆคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่สวยคนนั้นก็ไม่ที่เป็นที่ไม่ชอบใจ เลือกแล้วเลือกอีกเลือกจนชอบใจผู้ครองทุกผู้ครองเที่ยวแก่แล้วทุกรายเนี่ยความจริงเขาหนุ่มเขาสาวมาก่อนดีไม่ดีสวดสรงหน้าตาเขาอ,อาจจะน่ารักยังว่าหน้าตาของเราสวดสรงของเราเป็นไหนไหนหรือคนที่เรารักเป็นไหนไหนแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาผ่านไวจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้วไปนั่งมองดูทีเดียวว่ามันน่ารักตรงไหนบ้าง มีบ้างไหมว่ามีอะไรเป็นปัจจัยเป็นเครื่องน่ารักไม่มีเห็นเข้ามาไรเบือนหน้าหนีเมื่อนั้นนี่ก็เรามานั่งลองคิดดูว่าคนที่เราจะรักบ้างล่ะเขาจะเป็นอย่างนั้นไหม <c oughs> ดูตัวอย่างพระเรวัตที่อายุเพียงเจ็ดปี เมื่อเวลาจะแต่งงานนี้ก็ปรากฏว่าญาติของเจ้าสาวมีอายุร้อยี่สิบปีมาลดน้ำสังให้พรว่าขอเจ้าตองสองจงครองกันให้มีความสุขอยู่กันจงแก่จนเท่าถือไม่เท้ายอดทองขอท่านเจ้าตองสองจงมีความเจริญรุง่งเรืองคู่กันตลอดกาลตลอดสมัยพระรวัตมองหน้าไป ถามว่าใครคนไหนเป็นญาติผู้ใหญ่ท่านบุญนี้ที่เป็นคนมีอายุยืนมีความสุขทำตาตระกูลให้ชุ่มชื่นเขาก็ชี้ไปที่คนแก่ผมหงอกฟันหลอฟันหลุดหมดหนังเหี่ยวหน้ายน่นหนังตกกระละหลังคอมลงมาถ้ามองดูกันจริงๆก็เหมือน,นผีดิบเดินได้พระเรวัตเป็นเด็ก ยังไม่เป็นผู้ใหญ่แต่ได้ว่ากำลังใจของพรวัตรแม้จะเป็นเด็กอายุเพียงเจ็ดปีก็ยังใช้ปัญญาของตอนนี้ให้เป็นประโยชน์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดให้คำแนะนำว่าจงใคร่ครวรเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่าที่ไม่ยกอภารีมาก็เห็นจะขัดใจคนฟัง ฟังภาษาไทยกำลังสมัททบายเอาภาษาบาลีมาแยให้เขาอีกแล้ว <c oughs> <c oughs> เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำบอกว่าจงไข้ครวญเสก่อนแล้วจึงทำเพระเรวัตเป็นเด็กความจริงยังไม่พบพระพุทธเจา้ายังไม่เคยเห็นพระพุทธเจา้าพาะแม่เป็นคนจีกกันแต่ก็ท่านก็มีปัญญาเช่นนี้เหมือนกันคร่ครวญดู ว่านี่ระยะผู้ใหญ่ที่ทุกคนทั้งหลายพากันให้การสนับสนุนว่าท่านเป็นคนดีมีบุญบาร,รมีอายุร้อยี่สิบปีมีสภาพเหมือนกับผีตายซากแล้วเหมือนกับผีหนบเดินได้ทั้งการตัดสินใจถามชาวบ้านว่าต่อไปคู่ครองของฉันจะมีสภาพอย่างนี้ไหม มันไดาญาติผู้ใหญ่ท่านก็บอกบอกว่าเป็นอย่างนี้ล,ลูกรักเพราะว่าถ้าอยุทั้งป่านนี้ก็เป็นมาอย่างนี้เหมือนกันท่านก็ไม่คิดในใจว่าโอ๋หนอร่างกายของคนนี้มีสภาพเป็นอย่างนี้น่าไรหนอที่เขาคิดก็ว่าเป็นความดีที่หวังจะคลองกันให้มีความสุข ความสวยสดงดงามต้องคลายตัวไปทีละน้อยละน้อยเพราะอาศัยาการผ่านวัยเคลื่อนไปเวลาการผ่านไปเมื่อ,อไรเพียงเท่าไรก็ตามทีชีวิตนี้ก็สุดสทมลงไปทุกวันไม่เอาเราเราขอเลิกกันอยาขอหนีการแต่งงานแต่งแล้วก็แล้วกันไปเราไม่อยู่เป็นคู่ครองสิก็หมดเรื่องในที่สุดพระรวัตท่านก็นตัดสินใจหนีหบดแล้วก็เข้าป่าไป ตามที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทราบเรื่องอยู่แล้วเป็นอนุว่าพระีวัตก็เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระบาทที่แก้วภายในบรรษาเดียวยังไม่เต็มบรรษาได้ท่านกระลุลอลาตผลเป็นปริสมพิทายานนี่การพิจารณจรจราร่างกายในกายกตานุสติกรรมฐาน กรรมาฐานสิข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่มีความสำคัญที่สุดถึงกับบรรดาพระรัตน์ทั่งหลายพากันกล่าวว่าถ้าบุคคลใดยังไม่มีความเข้าใจในกาย,ยกตตานุสติกรรมาฐานยังมีความลหลงไหลเมามันอยในกายในร่างกายของตัวเองก็ดีร่างกายของบุคคลเองก็ดี ท่านผู้นี้จะเป็นพระเรียเจ้าทัานสูงไม่ได้เออจะเป็น,นาคามีหรืออรหันต์ไม่ได้ถ้าจะเป็นได้ก็เพียงแค่ประสูตดากสกิทาคามีแล้วก็หันมามองอีกทีว่าพระเรวัตท่านมองแบบไหนในความจริงพระเรวัตท่านมองแต่เพียงผิวๆในขั้นตน้นเห็นว่าคนนี้จะต้องแก่ไปทีละน้อยละน้อยนะที่สุดก็ฟันหลอ ผมขาวหนังตกละหลังกองเหีียวยนในนามของคนแต่ว่าเหมือนกับผีนี่เราก็มองดูให้ลึกลกงไปทีเพราะเวลานี้เรารับคําสอนขององค์สมเด็จพระชินาศีแล้วองค์สมเด็จพระบัทีบแก้วกล่าวว่าร่างกายของเราไม่เป็นแท่งทึบมันเป็นโพรงข้างในสิ่งที่เราจะเห็นว่าร่างกายมันดีอยู่มีอยู่นี้เดียว นั่นก็คือผิวกระหนังกำพร้าบางจ้อยจะมาเทียบส่วนกับร่างกายทั้งหมดก็รู้สึกว่าหนังกำพร้านี่มาในหนึ่งในร้อยเขาจำนวนสิ่งของทั้งหมดแต่ว่าเจ้าหนังกำพร้าที่ปรากฏว่าเราคิดว่ามันสวยสดงงามติดซอยห้อยตามสิ่งกันละกันเพราะอาศัยติดพันในหนังกำพร้าไอ้เจ้าหนังนี่ไม่ช้มันก็สกปรก ถ้าไม่เราชำระสะสางไม่อาบน้าไม่อาบท่าชำระร่างกายประเดี๋ยวก็ทนไม่ไหวเพียงเจ็ดวันเราเองเรายังรังเกียจร่างกายแล้วก็ชาวบ้านที่ไหนใครเขาจะมารักเนื้อส่วนภายในหนังกําพร้าเข้าไปทะเลอกหนังเส้นแล้วคนยังงามระดับไหนก็ตามเลยหาความงามไม่ได้ นใะเห็นว่าอารมณ์ใจของเรามันติดความดีติดความงามอยู่นิดเดียวที่หนังแต่หนังจริงๆก็ไม่ได้งามตามเที่เราคิดองค์สมเด็จพระธรรมสัมพุทธเจ้ตล้วงเข้าไปในหนังลอกหนังออกมาแล้วเหนือแต่เนื้อนั่งคิดดูทีแล้วว่าน่าดูน่าชมไหมอะไรตรงไหนมันน่ารักมั่งหนังไม่มี ตอนนี้สิถ้าเราจะเป็นผู้รักกูมั่นกันนะเฮียเปิดแน่อยู่ไม่ได้ <c oughs> ยังก่อนบางทีอาจจะทนไหวพยายามทนถ้าจะรักก็ต้องพยายามรักแนละ้วตอนนี้ถ้าเลือกเอาเราทลกเนื้อไปทีคราวนี้เหลือแต่โครงกระดกูกเส้นเอ็นรัดเริงข้างในจักกลทั้งหลายมีตับไตไส้ปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหายเก่าล่กกันรกรงรัง สภาพภายในเต็มไปด้วยความสกปรกเหมือนกรโรงช่างกลหรือว่ารถยนต์ที่มีความสวยภายนอกแต่ว่าพอล่อยกับโรงเครื่องมาแล้วดูไม่ได้เลยนุ่งนางไม่น่าจะดูตรงไหนแต่ความจริงวัตถุประเภทนั้นมันยั้งสะอาดกว่าร่างกายของเราตรงเยอะนี่ในห้องเครื่องของรถยนต์แต่ถ้าเราไปนั่งไปนอนไปไประคับประคองเห็นจะไม่ไหว มองไปตรงไหนมันก็สปกปรกจับตรงนั้นทีจับตรงนี้นิดจับตรงนั้นหน่อยเราก็ต้องมาล้างมือล้างมือเพราะเห็นว่าสิ่งแหลายเหล่านั้นมันติดมือมามันเป็นของสปกปรกแต่ความจริงของสปกปรกเครื่องนยนต์มันเป็นวัตถุมันเป็นโลหะย่างสกปรกน้อยกว่าร่างกายภายในของเรามากฉะนั้นองค์สมเด็จว่าผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าหากว่าถ้าจะปฏิบัติให้เข้าถึงที่สุดขุ้งความทุกข์จงมองดูกายให้เห็นตามความเป็นจริง <c oughs> ว่ากายของชายหรือว่ากายของหญิงเนี่ยมันสกปรกหรือว่ามันสะอาดนึกในใจบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าค้านด้วยกำลังใจที่เต็มปฏิความโง่แต่ก็ทะนงตัวว่าเป็นผู้ฉลาด มีตาดูตู้ทั่วมีหูฟังฟังให้ดีมีสติปัญญานี้ใช้ปัญญาให้เกิดประโยชน์ว่าสิ่งใดเป็นคุณสิ่งใดเป็นโทษสิ่งใดสกปรกสิ่งใดสะอาดใช้ปัญญาให้แมงเกิดประโยชน์สมควรกับที่เราสร้างมันมาถ้าใช้ปัญญาจริงๆท่านพุทธบริษัทชายหญิง ของทุกอย่างในร่างกายถ้าระยะเปรียบเทียบกันไปก็เหมือนกับไทยรัถงถ้าคนสวยก็เหมือนกับถุงผ้าแพรที่นำอุจาระและปัสสาวะใส่ไว้เต็มแต่เย็บไว้ทั้งข้างบ้างล่างและข้างบนเย็บปิดสกัดเข้าไว้ทำกำลังใจให้มีความรู้สึก ว่าโอ๋หนอร่างกายนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับไทยที่เขาใส่โอจาและระรบิสวะละของเน่า <c oughs> เราจะไปประคับประคองมันเพื่ออะไรใต้ถุงและห่อทั้งหลายเหล่านั้นที่สีภายนอกสวยเราไม่เห็นเราไม่รู้ว่าภายในสกรปรกเขามาให้เราเป็นของรางวัลแล้วก็พร้อมเต็มใจที่จะรับแต่ว่าทุกสกรปรกใครบ้างหลักจะเต็มใจที่จะเข้าไปจับมัน มีบ้างไหมนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเวลาที่เห็นกายในกายหรือกายของเราก็จงพิจารณากายเราตามความเป็นจริงว่ากายของเรล่านี้มันดีจริงมันสะอาดหรืมันสกปรกเพียงใดแต่ว่ารู้ว่าสกปรกแล้วก็จงพิจารณากายของบุคคลอื่นไว้ด้วยช่วยกันคิดตามความเป็นจริงว่าในเมื่อกายของเราสกปรก กายของเราค,คอื่นสะอาดทั้สกปรกกายของเราสร้างโดยอะไรกายของชาวบ้านสร้างโดยอะไรเป็นอันว่ากายของเราสร้างด้วยธา,า,ย <c oughs> าตุาส,าาสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟและภายในเหมือนกับเครื่องจกักรกลคอยสร้างเสริมปนเื้อให้ร่างกายภายนอกสองตัวแลธาตุสี่ที่มีในกายของเรานี้มาสะอาดทั้สกป เมื่อมันเป็นร่างกายของเราเป็นเช่นใดร่างกายของชาวบ,บ้านก็ต้องเป็นเช่นนั้นนี่เราคิดกันแบบที่เรียกว่าคิดกันแบบก็โง่สักนิดคือไม่เอาจิตไปตั้งไว้ในรมอื่นใดพิจารณาหาความจริงตามสภาพของร่างกายเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย่ดเชื่อว่าวกําลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทก็จะเห็นเวลามันน้อย การสอนกันแบบนี้ไม่จะยกใจขขงบรรดาท่านพุทธบริษัทให้เห็นไปด้วย <c oughs> ท่านจะเห็นหรือไม่เห็นมันอยู่ที่ปัญญาของท่าน <c oughs> เพราะว่าของมันเห็นอยู่แล้วในการเดียวสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงกล่าวว่าชากลายสกปรกแต่ว่ากายนีย้ยาสกปรกจริงหรือไม่จริงออขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงทั้งหมด จมพายกันนั่งคิดไม่สิ่งที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายคืออุจาระและปัสสาวะสะอาดและสกปรกน้ําที่เราจะดื่มเลือกน้ำที่สะอาดที่สุดอาหารที่จะบริโภคเลือกอาหารที่สะอาดที่สุดรสอร่อยที่สุดดีที่สุดแต่พอน้ําที่ต้ร่างกายไม่ตรงการเนื้อกากอาหารที่ร่างกายไม่ตรงการขับออกมา เราเห็นว่าสะอาดด้วสกปรกเท่านี้พอแล้วนะน้ำลายของเราอยู่ในปากเราอมได้กลืนได้บ้วนลงมาเมื่อไรเราก็ลองเกียดมันนั้น <c oughs> เว้นอันว่าพูดกันไว้เท่านี้ให้มันดาท่านพุทธบริษัทเห็นา่ร่างกายนี้มันสกปรกใช้กองนี้กองเดียวดีไหมเอาเสถึงนี้ผ่านเลย ในเมื่อมันสปกปรกเราก็รังเกียจถ้ารังเกียจอย่างเดียวมันยังต้องเกิดได้เกิดเมื่อไรก็พบร่างกายที่สกปรกแบบนี้เป็นอันว่าเราก็จะโดนดีแบบที่โบราณท่านว่าเกลียดอุจาระอุจาระมันตามในเมื่อเราเกลียดมันแล้วประกาศตนตนเป็นศัตรูกับมันแล้วก็ทําลายมันแช่สิ หมายความขึ้นเชื่อว่าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสําหรับเราอีกทํำยังไงมันที่จะไม่มีก็จับตัวร่างกายนี้มันดีแล้วนี่ยจับความสุขสงบขึ้นมาเป็นประทัดฐานให้มีความเบื่อหน่อยในร่างกายให้มันเบื่อจริงๆอย่าเบื่อเบื่ออยากๆเบื่อตามที่องค์สมเด็จพระพูทมีพระพ่าเจ้าทรงแนะนํา เบื่อเพราะอะไรหนึ่งสกปรกนอกจากสกปรก้ะมันก็เป็นทุกข์ร่างกายไม่มีปัจจัยส่วนไหนที่จะสร้างความสุขจริงให้เกิดมีส่วนเดียวคือความทุกข์เท่านั้นหาความสุขไม่ได้คราวนี้ตะมันนั่งทะเลาะกันไหมว่ามันทุกยังไงทําไมมันถึงได้ทุกและทุกตรงไหนเหตุไหนที่จะทุกตรงมาบอกหรือเปล่า ความจริงไม่น่าบอกท่านก็เห็นอยู่แล้วนี่ความหิวเป็นสุขและเป็นทุกข์ปวดอุจจาระเป็นสุขและเป็นทุกข์ปวดปัสสาวะเป็นสุขและเป็นทุกข์ร้อนเกินไปสุขหรือทุกข์หนาวเกินไปสุขหรือทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขและเป็นทุกข์ความกระทบกระทั้งอารมณ์ที่เราไม่พอใจมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ ความแก่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์การพัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความตายที่เข้ามาถึงเรามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นึกออกหรือยัง <c oughs> อย่างนี้พอนึกออกไหมถ้านึกออกก็พิจารณากันต่อไปถ้าไม่ออกก็ตามใจเมือนกันไม่ออกก็ไม่ไม่สามารถที่ช่วยพูดให้ออกได้เขาเรียกไม่ช่วยกันแล้วช่วยไม่ไหว ถ้ายังเห็นว่ามันไม่ทุกข์ก็เกิดต่อไปถ้าเราไม่ต้องการความเกิดก็ต้องดูในมหาปฏิปทานนสูตรทำใจตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนว่าพิขเวดูก่อนพิสุทธิ์ลายร่างกายนี้เหมือนกับโพในโคคาดที่ก็ค่าโค เขาเอาโคกเอาหนังไปวางไว้ทางหนึ่งเอาเนื้อไปวางไว้ทางหนึ่งเอากดูกไปวางไว้ทางหนึ่งตับไตไส้ปอดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ารณาดูว่ามันสะอาดหรือสกปรกถ้ามันสกปรกอย่างนี้เราจะสนใจไปในมันเพื่ออะไรเมื่อเธอทั้งหลายเห็นกายแล้วจนสัตว์แต่ว่าเห็นหมายความว่าเจ้ากายนี้มันสกปรกเหมือนกับเราดูของที่สกปรก สุนักเน่าอยู่ข้างทางหรือคนตายที่นอนเน่าเหม่งครุ่งอยู่เราเดินผ่านไปเห็นแล้วเราสนใจรักไหมเราไม่สนใจผ่านไปเฉยเฉยศักตะวเหินข้อนี้มีประมาชาั้นใร่างกายของเราก็มีสภาพเช่นนั้นทําใจว่าร่างกายของเราเห็นแล้วศักตะวเห็นร่างกายคนอื่นเห็นแล้วก็ศักตะวเห็นไม่สนใจในร่างกาย เวลานี้จิตใจของเราต้องอาศัยร่างกายเป็นสำคัญเราก็สักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไม่มีความผูกพันในมันเรื่องใดจะไปผูกพันในสิ่งที่สุกปกเช่นนี้เป็นอนันุวาบรรดาทา่านพระธบริษัทั้งหลายทำใจของเรานี้ไม่ติดใจในร่างกายของเราด้วยไม่ติดใจในร่างกายของบุคคลอื่นด้วย นอกจากจะไม่ติดใจแล้วก็เต็มใจเต็มไปได้ดยความสุขกรกสมมมหาความดีไม่ได้ในเมื่อความสุกกระโบลสมมไม่เกิดขึ้นแล้วในการใดในการนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทษทันายกำลังใจแล้วกเกิดความรังเกียจถ้ารังเกียจอย่างนี้เอาอย่างนี้สุนักเนา่าเราอยากจะไปประครับประคองมันไหมร่างกายของคนที่เนา่าอยากจะป,ประครับประคองมันไหม เราไม่ต้องการชั้นใดเราเห็นร่างกายของเราร่างกายของพวกคนอื่นเหมือนกับสุนัขเน่าเรารังเกียจเดินผ่านไปแล้วไม่อยากจะกลับมาชั้นใดกําลังใจของเราก็คิดไว้ขึ้นชื่อว่าร่างกายเช่นนี้จะไม่มีสําหรับเราอีกเราจะไม่ติดใจในทุกอย่างไม่ติดใจในร่างกายของเราจะไม่ติดใจในร่าในร่างกายของพวกคนอื่นแล้วก็ไม่พอใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมด พราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นถ้าติดใจมันเข้าก็ปรากฏว่ามันจะให้เราเกิดใหม่เราไม่เอาอีกอารมณ์ใจขมรไดาแทนพุทธบริษัทก็มีคติวางเฉยต่ออาการที่เพิ่งเกิดกับร่างกายแต่จิตใจถือว่าโลกกระทำทั้งหมดแบบใดการไม่เกาะใจสําหรับเราคือการมีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศนินทาสันเสริญสุกทุกข์มันจะมาอย่างไงก็ช่างมัน ไม่สนใจมันคืนเป็นหลงไหลฝ่ายฝันกับเหตุแปลกประการมันจะเป็นบจจัยให้เราเกิดฉะนั้นองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพาเจ้าผู้ม,ปมีปัญญาประเสริฐแนะนําให้ระวางร่างกายแล้วก็วางเสียห,หมดเป็นสังขารรูปกขาญาณมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันขึ้นชีวชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่มีความเกิดสําหรับเราอารบรรดาสาวกขอคองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาที่จะแนะนํากันก็นกนหมดแล้ว ตอนนี้ไปเขาทราวกขององค์สมเด็จพระประัณฑิตแก้วเจ้าทรงกายให้ตรงดำรงจิตให้มันจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินได้ตามอัธยาศัยและพิจนารณาในกายชกะตานุสติกรรมฐานตามที่กล่าวมาแล้วจนถึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นมาสมควรสวัสดี